งดอก
มาแล้วจ้า
มันตัดไปแต่มันฟังเพลงมันตัดไปเนาะ มาหรือยังคะ
มาแล้วจ้า
แล้วหนูก็จับมานะคะเดี๋ยวพี่จะปรุงแล้วนะคะตอนนี้พี่อ้อมาใหม่ละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำ ดอกอ้อนะคะดอกอ้อไดเอทหุ่นดีย้อนดอก อ้อบ่กินข้าวแลงนะคะดอกอ้อกินแต่ มากินตำ ข้าวโพดนะคะใส่ปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อนะคะมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้องทุกคนนั่งอยู่บ้านนะคะมื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเนี่ยค่ะ วันนี้เราจะตำข้าวโพดนะคะทุกคน วันนี้เราจะตำข้าวโพด วันนี้ตำข้าวโพด ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาสิตำข้าวโพดนะคะนี่ก็คือใส่ พริกนะคะประมาณ6 เม็ดนะคะปรุงนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาแดกเนี่ยค่ะปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อนะคะใส่ลงไปนะคะทุกคน1 2นะคะประมาณนี้นะคะ เราจะตำวันนี้เราจะไม่กินข้าวนะคะแต่เราจะตำอ่ะมาดูยั่วๆเลยนะคะ เราปรุงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเนี่ย มันจะมีวิธีตำเนี่ยคือสูตรสาวดอกอ้อนะคะพี่น้อง เนี่ยเราจะทิ้งมะนาวลงไปนะคะ ทิ้งมะนาวลงไปนะคะบีบนิดนึงนอกนั้นก็ทิ้งลงไป
สวัสดีครับพี่อ้อทำอะไรครับเมนูวันนี้
เมนูวันนี้ตำข้าวโพดค่ะตำผลไม้นะคะผลไม้นะทีนี้ก็คือเป็นข้าวโพดกับ นี่ค่ะ
ผักองุ่น
หมักองุ่นค่ะ ข้าวโพดหัวหนึ่งเขาเอิ้นข้าวโพดอย่างวะฟักหนึ่งนี่เนาะเขาเอิ้นข้าวโพดฟักหนึ่งจะชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาใส่น้ำตาลเนี่ย
ปลาร้าแซ่บตำอะไรก็อร่อยครับสั่งแล้วครับ
แซ่บใช่ไหมเห็นไหมปลาแดกพี่ดอกอ้อแซ่บนึงวะอ่ะเราจะใส่แล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราจะใส่แล้วนะคะ ประมาณหนึ่
อืม
งฟักนะคะข้าวโพดหนึ่งฟักเขาเอิ้นเนาะ เนี่ยตำข้าวโพดยั่วๆนะคะใส่ปลาแดกอีดอกอ้อเด้อ ปลาแดกสูตรแซ่บอีดอกอ้อนะคะ ยั่วๆนะคะอ่ะดูทุกคน นี่ค่ะ
เป็นตาแซ่บแท้จ้าคุณว่า
เนี่ยแซ่บแน่นอนค่ะ ตำให้พี่จอยนะวันนี้อันนี้ตำ ใส่น้ำปลาแดกนะคะ
น่ากินเนาะ
ยั่วๆนะคะทุกคนเนี่ย
พี่พรเพชรบอกว่าอยากกินจังเลยน้ำลายแตก
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะของขวัญวันเกิดพี่ๆหลายคนที่เอามาให้นะคะขอบคุณพี่ลำดวนด้วยนะคะเราก็จะใส่อันนี้ไปด้วยค่ะทุกคนเนี่ยตำปลาแดกดอกอ้อนะคะปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อก็คือ ตำองุ่นใส่กับ ข้าวโพดนะคะเดี๋ยวเราชิมกันนะคะ
สุดยอดเลย
ดู เนี่ยค่ะทุกคน
มาดูที่อะไร
เนี่ยดู เดี๋ยวเราชิมกันนะคะ รสจัดจ้านไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ใส่ปลาแดกสอง ครับพี่ รู้สึกดีขึ้นมาทันทีพี่น้อง
น้ำลายฟงลงครก
มันแสบอีหลีว่ะเฮ้ยจอยซิมเมืองเดี๋ยวพี่เอาช้อนให้พี่จอยซิม
เลย
ให้พี่จอยชิมดู อร่อยจริงๆจอย อ่ะเดี๋ยวเอาช้อนใหม่ให้พี่จอยชิมนะ
ใครจะสั่งปลาร้าเดี๋ยวจะปักลิงก์ให้นะ
ผู้ใดเซียนสั่งปลาแดกสาวดอกอ้อนะคะสั่งเขามาได้นะคะปักหมุดไว้นะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นไงจอยโอเคไหมพอดีเลยเนาะสุดยอดเลยอ่ะ ดู น้องค่ะทุกคน
มันรู้
แซ่บตวง
ต้องให้คนขายแล้ว ก็ตำน้ำยำอยู่
เป็นแซ่บแท้เนาะจ้าพี่ละมูบอกว่า
แล้วก็ช่วยกัน ได้เดี๋ยวพี่จะทำให้เลย
แซ่บค่ะพี่อันนี้ใส่ปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อนะคะปลาแดกอ้อบ่ได้ใส่กะปิบ่ได้ใส่กระเทียมดองนะคะเป็นเนื้อปลา
เดี๋ยวพี่จะตำให้ให้ปอ
น้ำจืดล้วนๆค่ะพี่น้องโอ้ขอกินอีกเนี่ยจะแซ่บอีหลีเฮ้ย มันซวงอ่ะ
นี่ยกออกไปเลยเนี่ย
ดูสิ ดู
เอาปลาร้ามาโชว์หน่อยค่ะเป็นตาแซ่บให้เอื้อย
ปลาแดกตั้งกันเขามาได้นะคะ แซ่บ ตำใส่หยังก็แซ่บใส่ออมก็แซ่บใส่แกงแซ่บใส่ยำก็แซ่บที่แน่ๆ แซ่บตอนนี้แซ่บซึ้งส่วงเลย
เอ้ยใช้ย่ำเพื่อกันเมื่อกี้นี่
อันนี้ก็ใส่คือกันนะคะนี่ก็ใส่ยำนะคะพี่น้องนี่ค่ะเนี่ยค่ะขออนุญาต
อันนี้คือเมนูอะไรคะพี่อ้อ
อันนี้คือเมนู
ยำฟักแมว
ยำผักแมวใส่ปลาแดกดอกอ้อนะคะยำผักแมวใส่ปลาแดกดอกขออนุญาตใส่มือเด้อ ใส่อันสมแต่พ่อแต่แม่ให้มาก่อน
ตามเผื่อเราด้วยนะคนเก่งพี่ประยุทธ์บอก
ดาดเกิดเห็นอีบอยแม่นั่นสิ <laughs> มันเผ็ดเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะอร่อยมากทุกคน ใส่เมนูยำก็ได้ค่ะพี่น้อง ยำก็แซ่บนะคะแต่ว่าเมนูนี่กินบ่ได้เด้เมนูนี่ใส่บ่ได้เด้เพราะว่าเมนูนี่เป็นอาหารฝรั่งเลยนี่มันบ่
ไปอาจารย์มานั่งเก็บเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อาจารย์มา สวัสดีค่ะน้องบีมสวัสดีค่ะแม่อ้วนน้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆแม่
พี่ประนอมสวัสดีค่ะพี่แจ๋วสวัสดีค่ะ
พี่จ๋า พี่จ๋า น่าอร่อยนะ
ครกเท่าไหร่คะพี่อ้อ
ใครสีตังตำให้ฟรีนะคะ แต่ต้องซื้อปลาแดก อร่อยสิ
อ่ะนั่งเรา
อนาคตนะคะ ดู อนาคตเดี๋ยวสิเปิดร้านตำบักหุ่งอยู่ ส้มตำยำแซ่บ สูตรแซ่บปลาแดกสาว ปลาแดกแซ่บสาวดอกอ้อ แพ็คละ200 บาทนะคะทุกคน1แพ็คมี6ขวดนะคะ1แพ็คมี6ขวด ผู้ใดสิ สั่งซิมนะคะสั่งซิมได้นะคะพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคนนะคะรีวิวมาว่าอร่อยจริงๆนะคะแซ่บอีหลีปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อนะคะ กินแล้วแบบ ถึงใจนะคะบ่มีผิดหวังนะคะเพราะว่ามันเป็น เนื้อปลาล้วนๆนะคะเราไม่ได้ผสมกระเทียมดองไม่ได้ผสมกะปินะคะ มิฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะคะว่ามันแซ่บอีหลีนะคะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนขอบคุณของขวัญวันเกิดนะคะที่อยู่บนหัว
ฝากผลิตภัณฑ์ด้านลงด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็เนี่ยค่ะผู้ใดอยากสั่งนะคะนี่มาละค่ะก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บยวนเมล่านนะคะสั่งเข้ามาได้นะคะพี่น้อง3ห่อร้อยนะคะแล้วก็ข้าวปุ้นเศร้าสาวดอกอ้อ3ห่อร้อยค่ะ
คุณซาว พร้อมส่ง 25 ครับคุณซาว
พร้อมส่งนะคะ
สั่งเข้ามาเลย
สั่งเข้ามาเลยนะคะพร้อมส่งนะคะตอนนี้ข้าวปุ้นเศร้ามาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วนะคะก๋วยจั๊บมาแล้วนะคะสั่งเข้ามาได้เลยค่ะปลาแดก
เดี๋ยวพี่ไปตำ
เห็ดเพาะเห็ดโคนสั่งเข้ามาได้เลยนะคะมิฉะนั้นนะคะไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังลองชิมดูนะคะบ่ลองบ่หูอย่าให้ผู้ใดคิดตัวใดพี่น้องแต่ตอนนี้ที่แน่ๆขออนุญาตกินตอนเด้อ กินซะก่อนเด้ออู้คือหอนแต่พัดลมเปิดให้เก้าอี้นั่งได้นี่เอ่ยว่าบ่หันมาทางนี้มันหอนแห้งมันเอาเนาะ ดูสิ
ตรงนั้นแหละตัวปอน
ลองก่อนนะคะทุกคน เอาจอยให้
ใส่พริกอย่างเงี้ย
มอบผลงานเพลงให้กับพี่สาว สุดสวยนะคะ พี่ลำดวนนะคะ ขอบคุณพี่ลำดวนพี่แจ๋วนะคะน้อง น้ำขิง น้องเอ๋
ต้องกินน้ำ
แล้วก็น้องหลายๆคน น้องตีน้องต้านะคะ ที่ส่งของขวัญวันเกิดมาให้พี่อ้อนะคะ พี่อ้อเกิดวันที่ 23 ค่ะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน เขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกัน จากกันไป จนสุดเขตก็เพราะรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องเป็นคนจนเลยสำคัญ วันนั้นเราต่างจันพ่อแม่ จึงไม่เดินหน้า น้องรู้ตัวดี กาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ ไม่มีวันลืม วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจน้องครานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสน มาจีบไม่เคยอ้อเออ ยึดมั่น เสมอ แม้พ่อแม่เธอกีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองศรีคอยท่าสัญญาของเราน้องยังจำได้ ว่าสักกำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชาย รักกันจนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ขอบคุณคุณแม่อวนแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะบ่เฮ็ดพอกิโลจักบาทบ่ได้ขายเป็นกิโลนะคะขายเป็นกระป๋องนะคะกระป๋องหน่อยกระป๋องใหญ่นะคะแอดไลน์กับบ่ได้นะคะเดี๋ยวเราเอาปักหมุดให้ละกันเนาะถ้าผู้ใดอยากลองซิมปลาแดกเฮ็ดเพาะข้าวปุ้นซาว หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน เขา คอยท่าสัญญาหักน้องยังจำได้ ว่าสักกำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้อง จากจร ขออนุญาตขันรายการในการสด ตำข้าวโพดกันเด้อ
เปิดนี่อร่อย
อร่อยเนาะ อร่อย
หน้าเลย
อร่อย
เหมือนที่ร้านเลยอ่ะ
น้องเขาทำอร่อยมากเลย
ใช่
ว่าอยู่พัดลมบ่ รับบริจาคพัดลมนะ <laughs> บ่เย็นเนี่ย
ค่ะ
พัดลมคอกนะคะ <laughs> เป็นยาอ่อน ขอบคุณพี่ชอบด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชายที่น่ารักนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน ฟังเพลงอะไรอีกคะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังในระหว่าง ที่ กินตำเมนูตำค่ะพี่น้องมื้อเนี่ย
ทำอะไรก็แซ่บใส่ปลาแดกปลาแล้วก็
ตำอีหยังกระแซ่บเป็นปลาแดกสาวดอกอ้อพี่น้อง อร่อยไหมอร่อยเนาะ อร่อยแต่หนูไม่กินปลาร้าเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาตำ
ไม่หนูเลย
น้องเขากินปลาร้าไม่เป็น
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะใครที่ไม่กินปลาร้า
เดี๋ยวพี่เขาตำไทยให้
ไม่อยากน้ำไทยอร่อย
ใช่เขาตำอร่อย อันนี้กินได้ ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงในเรื่องยุ่งยุ่ง ไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสอง ครองรักสุขสันต์ร่มเย็น เราผู้แพ้แค่รักเลือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบชานศาลาบางซื่อ ตกซอสางหัวอกเราหรือเหมือนคนชัด เรื่อยไป ป่านนี้เขานั้น ของเขาเรือนหอสมใจแต่ตัวเราต้องยืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี ความช้ำที่บ้านนาไร เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ ใครนอใครที่จะปลาณี สาวนาคนซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้ แปรผัน ห น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจะบัน เจ็บพอแล้วคงจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว